เจ้า ปามาดูหมอกยามเช้าตี้เกาะคาลำปางนะเจ้า หนาวแล้วพี่จ๋า บ้านท้องนามันหนาว ลมก็พลิ้ว ลมก็พลิ้วโบกพราว น่าจะดูหมอกเจ้า ดูหมอกนะคะ นะคะ หมอกนักเลยเจ้า หนาวๆ จะอี้เดินเล่น เดินเล่นอันสบายใจ๋ดีเจ้า เพราะว่ามันอากาศบ่ค่อยฮ้อนเนาะ นี่ตรงฝายนะเจ้าเนาะ ชอบมาเดินเล่นตรงนี้เจ้า มันใก้บ้านตวยเจ้า แล้วก็มันเหมือนกับจะสงบเงียบ <laughs> ถ้าต๋อนเจ๊าๆ อี้บ่ค่อยมีรถนะเจ้าเนาะ ถ้าเดินก็ก้องสั่นเจ้า แต่อยากไปทุ่งนานะเจ้า เดี๋ยวไปดูหมอกตี้ทุ่งนากำนะเจ้าเนาะ รถในบ้าน ในบ้านเจ้าของบ้านนะเจ้าเนาะ <laughs> ว่าบ่มีรถก็มีนะเจ้าเนาะ แต่คงบ่ดังเต้าใดเจ้า เพราะอยู่ไก๋เนาะ ไก๋อยู่ เปิ้นถ้า เปิ้นคงจะไปทำงานไก๋อะเจ้า เถิงออกเจ๊าอะเจ้า ไปถนนเส้นนู้นยังแควนหน่อย ขึ้นบนเรือนชานคล้ายดังสวรรค์วิมานของเรา มีใครคนหนึ่งเคยร้องให้ฟัง <laughs> อู้เล่นบ่ได้นะเจ้าเนาะ หยอกๆ กั๋น ดูบรรยากาศหมอก เดี๋ยวจะค่อยๆ เดินไปตี้ทุ่งนานะเจ้า แต่คงบ่มีข้าวแล้วเจ้า เพราะเปิ้นเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อย แต่ของระวีChannel นี่ ตี้ต้งแม่ครัวหั้นดูดตะวาเจ้า แต่จะเอาตากหมดเจ้า เพราะช่วงนี้มันราคาถูกเนาะ ตากไว้ก่อน แล้วก็ ถ้ามันราคาแพงหน่อยก็ก้อยขายเนาะเจ้าเนาะ คิดว่าจะไปถ่ายวันนี้ บ่ฮู้จะได้ถ่ายก่อเจ้า บ่ฮู้จะไปไหวก่อ <laughs> เพราะว่า <laughs> ต้งมันไก๋หน่อยเจ้า ต้องดูตี้ความขยันเนาะ <laughs> ดูดเรียบร้อยตะวา แต่ตะวาบ่ได้ไปเจ้า อ้ายบ่าวไปนะเจ้าเนาะ แล้วก็วันนี้อาจจะไปถ่ายก็ได้เนาะ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์แหมกำเจ้า แต่ต๋อนนี้มาถ่ายหมอกหื้อเปื้อนๆ ดูก่อนเจ้า ใกล้จะถึงทุ่งนาแล้ว จากถิ่นกันดารบ้านป่า ต้องน้องสีบานเนาะร้องเนาะ จดหมายเขียนมาเป็นภาษาบ้านนอก เปลี่ยนคีย์กะทันหัน <laughs> ถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งอยู่เมืองบางกอก ยามต้นข้าวออกดอก คนบ้านนอกคะนึงหา 5 ปีที่เราจากกัน เฝ้าคอยฝันถึงคำสัญญา เอาปริญญามาพัฒนาบ้านตน บ้านนอกยากจน สงสารคนชาวนา แต่งเนื้อเองพ่องนะเจ้า <laughs> จ๋ำบ่ค่อยได้ บ่ได้เตรียมเพลงเจ้า ร้องต๋ามอารมณ์เจ้า หมอกลงหนามากเลย เห็นแต่เสาไฟฟ้าน้อยๆ ตี้เปิ้นต่อจากบ้านไปตี้ห้างนะเจ้าเนาะ ไปตี้ห้างโต้งเจ้า เปื้อนๆ วันนี้มาชมหมอกนะเจ้าเนาะ นี่ ทุ่งนาสะอาดสะอ้าน <laughs> ทั้งเกี่ยวทั้งดูดไปเรียบร้อยแล้วเจ้า ต่อไปอาจจะเห็นเปิ้นปลูกผักก็ได้เจ้า เปิ้นจะดูดน้ำแม่ยาวนี่ขึ้นแล้วก็มาปลูกผักนะเจ้าเนาะ เพราะตี้นี่มันใก้นะเจ้าเนาะ ใก้น้ำแม่ยาวนะเจ้า น้ำแม่ยาวอยู่นี่เจ้า แล้วก็เปิ้นก็ดูดมาปลูกนี่นะ คิดว่าคงปลูกนะเจ้าเนาะ ปลูกหอม ปลูกอะหยังนะเจ้าเนาะ มืดอยู่นะเจ้านะ บรรยากาศหมอกอำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางนะเจ้าเนาะ หน้าหนาวเข้าหน้าหนาวแล้วเจ้า ระวีChannel ก็ใส่เสื้อหนาแล้วเจ้า ใส่เสื้อหนาๆ เพราะว่าชอบเป็นหวัดบ่อยเหมือนกั๋นเจ้า มาดูหมอกด้วยกั๋นนะเจ้าเนาะ ต๋อนนี้เวลาประมาณ 6 โมงนะเจ้า 6 นาฬิกาเจ้า บ่เถิงกับเจ๊านักเจ้า ได้ยินเสียงนกก่อเจ้า มาชมบรรยากาศฤดูหนาว ที่อำเภอเกาะคา ตำบลเกาะคา จังหวัดลำปาง เปิ้นว่าทั้งเกาะทั้งคานะเจ้าเนาะ เกาะคาเนี่ย <laughs> สมัยก่อนนี่น้ำน่าจะมีนักนะเจ้าเนาะ ก็เลยเป๋นเกาะนะเจ้าเนาะ เกาะ เกาะแล้วก็คาอยู่ตวยเจ้า ไปไหนบ่ได้เจ้า ต้องคาอยู่ตี้เกาะคานี่เจ้า หมอกตังนั้นเจ้า ได้ยินเสียงน้ำค้างตกเจ้า แต่นกบ่ค่อยได้ยินเสียงเนาะ นกถ้ากำลังจะหลับอยู่ เปื้อนๆ เจ้า ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อระวีChannel ตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า